ป้าแดงก็ตาไม่ค่อยดีตอนแรกมันเป็นต้อกระจกอายุ73แล้วค่ะ ป้าแดงก็ไปหาหมอตอนแรกก็เป็นต้อหินต้อกระจกคราวนี้หมอก็บอกว่าไปลอกตามาแล้วหมอให้ลอกตาเปลี่ยนเลนตาใหม่อ่ะคราวนี้พอมาอยู่มาอีกประมาณ2 ปีอ่ะ มันกลายเป็นต้อหิน มันต้อหินพอดีว่า ออนซอนก็มีกาแฟเนี่ยป้าแดงก็เลยสั่งมากิน กินทุกวันแล้วค่ะ กินทุกวันทุกวันแหละกินมาก็2 ปีกว่าเนาะประมาณนั้นแหละ2 ปีกว่าทีนี้ช่วงโควิด รุ่นที่2อ่ะ
ค่ะ
ก็ไปหาหมอเขาก็ตกใจเขาบอกตาป้านี่เลยอ่ะเขาตกใจเลยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงจ้าตาเราอย่างนี้ เขาบอกว่าป้าตาดีขึ้นเนาะไม่เป็นต้อหินแล้วว่าเงี้ย
เหรอคะ
ป้าแดงก็เลยดีใจโอ้ดีใจบอกเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกสงสัยป้าแดง สงสัยป้าแดงจะไม่เป็นวันนี้พบแล้วว่างี้ ปกติมันจะรักษาไม่ได้นะคะต้อหินน่ะมันจะ
อ๋อ
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้นอกจากหยอดยาเขาบอกว่าป้าไม่ต้องยาไม่ต้องใช้แล้วเนาะว่าเงี้ยโอ้โหดีใจไม่ไหวแล้วโอ้ป้าหยุดยาเลยนะว่าเงี้ย ดีใจโอ้โห
อืม
เรานี่ตาไม่บอดแล้วเนาะคิดดีใจมากเลยอ่ะโอ้โห มันเหมือนกับถูกหวยรางวัลที่1เลยค่ะ เนาะ จริงไหมถ้าตาเรา
ดีใจด้วย